สวัสดีครับ นะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับ พระรวมแร่นะครับ คือได้ลงนะครับลงประวัตินะครับ การจัดสร้างนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อยากให้พี่น้องนะครับ แล้วก็ ผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาชมว่า ในปี หกหนึ่ง ครับ การหล่อแบบโบราณนะครับ ที่หลวงพ่อหนุนนะครับ ท่านได้หล่อนะครับ หล่อในวัด นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะการหล่อแบบโบราณนะครับ ก็จะเป็นช่อนะครับ อย่างที่เราเห็น แบบนี้เขาเรียกว่าช่อนะครับ นะครับผม เรียกว่าช่อนะครับ หนึ่งช่อจะมีแปดองค์นะครับ แล้วก็การที่ทำเนี่ยคือใช้ ใช้แม่พิมพ์ดินนะครับ ใช้แม่พิมพ์ดินนะครับ เป็น เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อก แล้วก็เทนะครับ เท หลวงพ่อท่านเทเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ เทเองในวัดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์ประทับ อ่า ปางประทับ อ่า พระปางประทับสัตว์นะครับ ของหลวงปู่ปานครับ ขี่ไก่นะครับ ไก่หาง ไก่แก้วหางเส้นนะครับ ไก่หางกวงนะครับ หรือจะเป็น ขุนแผนนะครับ ยอดขุนพลนะครับ มี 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 มีหลาย อ่า มีหลายพิมพ์นะครับ แต่ว่าการที่ว่าการจำนวนการจัดสร้างนะครับ ก็คือว่า คือ คือจำนวนการจัดสร้างนะครับ อย่างเช่นว่าเจ้าสัวเนี่ยครับ ผมตีเลยครับ ไม่ คือ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ช่อนะครับ รวมกับพิมพ์ กับเนื้อทองโยนก แล้วก็เนื้อ เนื้อนาคแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาพูดนะครับถึงนะครับ นะครับ นี่คือเป็นที่จากเบ้านะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมนะครับ นะครับผม แล้วมาดูนะครับ นะครับ ดูนะครับ ดู ในรายละเอียดนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ที่ ที่ ที่เห็นเป็นคราบเขม่าๆเนี่ยคือเป็น เป็น อ่า มวลสารของแร่นะครับ แร่นะครับผม นะครับ เพราะว่าท่านตัดช่อเนี่ยจากวัดนะครับ ตัดช่อไปแล้วนะครับ ก็นำช่อนะครับ นำช่อนี้ไปหล่อพระนะครับ ไปหล่อพระรวมแร่รุ่นปีหกสองต่อนะครับ นะครับผม แล้วมาดูมาชมนะครับว่า รุ่นนี้นะครับ รุ่นพิมพ์เจ้าสัวเนี่ยนะครับ เจ้าสัวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้หักนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ เจ้าสัวนะครับ เจ้าสัว นะครับ พอพอเราส่องกล้องหรืออะไรเข้าไปนะครับ บางบางองค์ก็จะเห็นมวลสารขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ นะครับเห็นเป็นข้างๆนะครับ เป็นแร่นะครับ นะครับ เหมือนนะครับ ถ้าเป็นองค์นี้จะเห็นชัดนะครับ องค์นี้คือเป็นพิมพ์เจ้าสัวเหมือนกันนะครับ จะสร้างในปีเดียวกันนะครับ ปีหกหนึ่ง องค์นี้คือเป็นเนื้อนาคนะครับ เป็นเบ้าสุดท้ายที่หลวงพ่อท่านหล่อนะครับ จัดสร้าง สร้างได้ประมาณ ร้อยกว่าองค์นะครับร้อยกว่าองค์ นะครับผม นะครับ เราจะเห็นนะครับนี่เห็นแบบนี้ครับ มวลสารขึ้นนะครับ ก็คือว่าการที่เกิดเป็น เนื้อ เนื้อนาคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เราดูดูชมนะครับ นี่นี่คือเป็นเนื้อเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่ นะครับ เดี๋ยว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 ชมเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาค นะครับ รอยจานหลวงพ่อนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับมาดูเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาคเนี่ยครับ เนื้อนาครุ่นนี้นะครับ เกิดจาก การผสมนะครับ ผสมของโลหะของหลวงพ่อนะครับ ที่ที่ใช้ ทองแดงทองแดงแล้วก็ทองแล้วก็เงินนะครับ ผสมนะครับ ผสมไปกับเนื้อรวมแร่นี่แหละครับ คือพูดง่ายๆคือเนื้อรวมแร่นี่คือเป็นแม่ธาตุเลยนะครับ เป็นแม่ธาตุแม่ธาตุนะครับ เป็นชนวนมวลสารที่ที่ นำมานะครับ ผสมเป็นเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นทองโยนกก็ดีครับ แล้วก็ เนื้อนาคก็ดีครับ แม่แม่แบบคือรวมแร่นะครับ ใช้ใช้รวมแร่นะครับ เป็นมวลสาร แล้วก็หลวงพ่อก็ใส่ทองนะครับ ใส่ทอง ทองทิพย์นะครับ แล้วก็ซองทิพย์ ท่านผสมนะครับ จนได้ ลักษณะที่ที่ ที่พอนะครับ นี่คือคือที่ผมให้ชมนี่คือเป็นเนื้อนาคนะครับเราจะเราเราจะเห็นนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็น เอ้าเนื้อนาคทำไมต้องเป็นเนื้อรวมแร่ครับ ดูนี่ครับ นะครับ จะเห็นนะครับ คราบเบ้านะครับ สีดำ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 นะครับ คือนี่คือเม็ดรวมแร่นะครับ เม็ดรวมแร่ที่นะครับ ครับ ที่ ที่การ การผสมของโลหะนะครับ ยังไม่เข้าตัวนะครับ คือหมายถึงว่าโลหะบางตัวบางชนิดก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าตัวไม่ได้นะครับ บางชนิดก็สามารถเข้าเข้ากันได้ด้วยดีนะครับ ที่สังเกตดูนะครับผม นี่นะครับ คือนี่คือเป็นเม็ดแร่นะครับ ถามว่าเม็ดแร่ได้ยังไงนะครับ มาพิสูจน์นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ผมผมให้เทียบดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือที่เทเทไปนะครับ เทไปคือเป็นช่อที่เทลงไปนะครับ เป็นช่อที่เทลงไป ช่อเนี่ยที่เทลงไปนะครับ ผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมาเรามาเทียบดูนะครับ มาเทียบนะครับ เม็ดหรืออะไรนะครับ ก็นี่คือคือคือหมายถึงว่าดูลักษณะของโลหะนะครับ หมายถึงว่าลักษณะของมวลสารนะครับ นี่คือเป็นช่อที่เทนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกพิมพ์นะครับ หมายถึงว่าทุกพิมพ์ในปีหกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งช่อมี มีแปดองค์นะครับ มีแปดองค์นะครับ รุ่นไม่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีมวลสารนะครับ มีมวลสารขึ้นนะ บางบางองค์ขึ้นเห็นชัดเลยนะครับ ผมพยายามนะครับ พยายามให้พี่น้องได้เห็นนะครับ คือผมไม่ได้ตีกล้องนะครับ ถ้าตีกล้องนี่เจอนะครับ ตีกล้องเจอนะครับ เดี๋ยวดูดูนะครับ เดี๋ยวดูดูไปทีละองค์นะครับ วันนี้นำช่อมาให้พี่น้องชมเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็น นะครับ นะครับที่ เห็นไหมตรงข้างๆนะครับ นี่นะครับ ข้างๆนะครับ จะเป็นเม็ดเม็ดมวลสารคือเม็ดแร่นะครับ ขึ้นมานะครับ คือผุดขึ้นนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จะบอกได้ว่า เนื้อเนื้อรวมแร่เนี่ยนะครับ เป็นแม่พิมพ์นะครับ ที่ที่ที่หลวงพ่อท่านใช้ทำ ทำเนื้อนาค ครับ หรือทองโยนกก็ตามนะครับ บางคนก็บอกว่าเนื้อทองโยนกกับเนื้อรวมแร่เนี่ย แตกต่างกันไหมก็ถ้าเกิดว่าถามว่าสีนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์คือแตกต่างกันนะครับ คือการผสมนะครับ แต่ว่าในทางพุทธคุณนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ทางพุทธคุณนะครับ เพราะว่านำนำ นำรวมแร่นะครับ รวมแร่มาผสมนะครับ คือหมายถึงว่าเป็นเบ้า เบ้านี่ที่ว่าพอเทจากเนี่ยหมดแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ เทจากรวมแร่พอแล้ว หลวงพ่อต้องการที่จะทำให้เป็นสีทองนะ ก็ผสมทองนะครับคำว่าทองนี่คือเป็นทองทิพย์นะครับ แต่จริงๆแล้วในนั้นก็ผสมทองบริสุทธิ์ไปแล้วนะครับ การเทนะครับคือทองบริสุทธิ์ไปแล้ว เพราะว่าให้น้ำ ให้น้ำให้น้ำอ่าน้ำแร่นะครับ วิ่งกระจายในในแม่พิมพ์นะครับ ได้ได้รวดเร็วนะครับ เข้าไปถึงแม่พิมพ์นะครับ ก็จะเห็นเป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นสีทองนะครับ บางองค์ก็ชัดเจนนะครับ บางองค์ก็ชัดเจนนะครับ บางองค์ก็ จะเห็นเป็นเป็นเป็นสีตามวรรณะของของของธาตุไปนะครับ ของมวลมวลสารคำว่าธาตุคือตามวรรณะของแร่ไปนะครับ ผม นี่นะครับ ผมก็เลยมาพามาให้ชมนะครับ นี่นะครับ ครับผม องค์นะครับ จานนะครับ รอยจานเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะแก่แก่หน้าแก่ทองนะครับ แก่หน้าแก่ทองนะครับ ผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ไม่ใส่เนื้อเงิน ไม่ได้ใส่เงินเข้าไป หรือไม่ได้ใส่ทองแดงเข้าไปก็จะเป็นเนื้อทองโยนกนะครับผม ทองโยนก นี่คือสังเกตได้เลยว่าทำไมถึงรวมแร่นะครับ กับทองโยนกกับเนื้อนาคเหมือนกันไหมครับ ให้พี่น้องสังเกตนี่นะครับ แล้วก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่า เป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับผม เพราะว่าข้อมูลนี้ก็คือ ได้ศึกษามาแล้วนะครับ ถึงนำมาเผยแพร่นะครับ ในการที่ว่า เนื้อทองโยนก เนื้อรวมแร่ เนื้อนาคนะครับ ก็ดีนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วก็ใช้ รวมแร่นี่แหละครับ เป็นแม่ธาตุนะครับ ขอเป็นแม่ธาตุนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือเขานำมาให้โชว์เฉยๆนะครับ คือส่วนตัวก็ผมชอบพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ส่วนตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบพิมพ์ไหนก็เก็บพิมพ์นั้นนะครับ ปี แนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราจะเก็บอยากจะเก็บแนะนำให้ปีหกหนึ่งนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ที่จะต้อง อ่า คือเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นศักดิ์ศรีของรุ่นแรกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ นะครับผม นะครับ มีอะไรนะครับก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันนะครับ ถ้าชอบนะครับให้กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเผยแพร่นะครับ วัตถุมงคลนะครับของ สายวัดท่าซุงนะครับ ที่หลวงพ่อหนุน ท่าน ได้สร้างไว้นะครับ ต่อไปท่านบอกแล้วนะครับ สองปีคนจะเข้ามาหานะครับ สิบปีจะ ตามหากันเยอะครับ แทบหาไม่ได้ แต่รุ่นนี้นะครับ หมายถึงว่าเนื้อ เนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่ออกไปต่างประเทศเยอะนะครับ ผมอยากให้คนที่มีโอกาสนะครับ ได้บูชาไว้นะครับ ผมก็เคยนำทิปนะครับ ที่ว่าพุทธคุณรวมแร่เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมที่เจอมานะ มานะครับกับตัวนะครับ ประสบการณ์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม